ไปดูเรื่องราวของผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่งท่านผู้ชมนะฮะเขาชื่อคุณพลอยพินัทเขาโพสต์เรื่องราวของการพาคุณย่าไปหาหมอและสุดท้ายก็เจอคุณหมอเนี่ยถามด้วยคำถามที่ว่าเลือกเอาจะตายด้วยวิธีไหนคือมันไม่ใช่หรือเปล่านะเขาบอกอย่างนั้นนะฮะวันนี้ย่ามีนัดที่โรงพยาบาลตั้งแต่ย่าผ่าตัดสมองมาเนี่ยทางเราเนี่ยก็หมายถึงคุณพลอยนั่นแหละดูแลฟื้นฟูย่ามาเกือบสามเดือนจนตอนนี้เนี่ยย่าสามารถพูดได้ขยับตัวได้ยกแขนขาได้ล่าสุดเนี่ยวันนี้เนี่ยพาคุณย่ามาเจอหมอห้องเบอร์หกก็รอคุณหมอเรียกอยู่สักพักใหญ่เลยแหละนะฮะก็เข็นคุณย่าเข้าไปที่ห้องคุณหมอ คุณหมอก็ถามว่าเป็นอย่างไรบ้างพลอยก็บอกว่าเริ่มขยับตัวได้เริ่มพูดได้บ้างหมอบอกว่าย่าเนี่ยนะค่าเลือดเริ่มต่ำลงนะจาก ยี่สิบเจ็ดจุดแปด เนี่ยเหลือ ยี่สิบสี่จุดห้า เนื่องจากว่าฉีดยาละลายลิ่มเลือดเข้าไปหมอถามว่าจะเอายังไงจะหยุดฉีดไหมถ้าฉีดเนี่ยเลือดมันก็จะจางต่อไปค่าเลือดมันก็จะต่ำลงมาเรื่อยๆแต่ถ้าหยุดฉีดเนี่ยปอดก็จะหายใจไม่ได้เลยนะ พลอยไม่รู้เลยถามคุณหมอว่าขอปรึกษาคุณหมอได้ไหมคะไหนว่าจะเอาอย่างไรดีหมอตอบว่าไม่ต้องมาปรึกษาไม่ได้รับปรึกษาไปตัดสินใจเอาว่าจะเอาอย่างไรเลือกเอาเลยว่าจะเสียชีวิตด้วยวิธีไหนนะฮะคุณหมอเขาบอกอย่างนั้นคุณพลอยก็ย้ำไปอีกว่าทางไหนน่าจะดีกว่าคะนะคุณหมอหมอก็บอกเลือกเอาจะเสียชีวิตด้วยวิธีไหนย่าเนี่ยนะฮะที่เข็นเข้าไปในห้องคุณหมอเนี่ยด้วยอาการที่ยิ้มแย้มแจ่มใสเนี่ย พอได้ยินอย่างนั้นหน้าก็เสียไปเลยนะสงสารย่ามากนะต้องมาเจออะไรแบบนี้พลอยก็กายภาพบำบัดคุณย่าเนี่ยนะฮะดูแลเอาใจใส่มาตลอดเวลาประมาณสักสามเดือนจนย่าเนี่ยพูดได้ขยับตัวได้ยกแขนขาได้มาหาหมอวันนี้วันเดียวเนี่ยจิตใจย่าต้องทรุดลงไปเพราะคำพูดของคุณหมอคุณหมอจะรับผิดชอบจิตใจของผู้ป่วยติดเตียงแบบนี้เนี่ยแบบไหนดีควรจะใช้คำพูดอะไรกับหมอแบบนี้ได้บ้างนะอันนี้คือสิ่งที่พลอยพินัทเขาโพสต์ไว้แต่หลังจากนั้นเนี่ยโพสต์นี้เนี่ยก็มีการแชร์ออกไปใช่ไหมท่านผู้ชมผู้บริหารโรงพยาบาลเนี่ยก็ติดต่อไปหาคุณพลอยนะคุณพลอยก็โพสต์อีกว่าณขณะนี้เนี่ยผู้บริหารก็เข้ามาขอโทษแล้วมาขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็เรียกหมอคนดังกล่าวเข้ามาคุยแล้วก็รับปากว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกจบเรื่องนี้ไปท่านผู้ชมนะฮะแต่สิ่งหนึ่งที่เรารู้รับทราบกันเนี่ยกับเรื่องราวนี้ก็คือ คุณหมอไม่สมควรที่จะไปพูดอย่างนั้นคือถ้าคุณจะพูดอย่างนี้คุณควรเรียกญาติไปแล้วก็บอกว่าเนี่ยค่าเลือดมันต่ำลงนะควรจะเป็นแบบนี้จะให้ฉีดต่อหรือไม่ฉีดต่อก็แจ้งสาเหตุไปว่าฉีดต่อจะเป็นอย่างไรถ้าไม่ฉีดจะเป็นอย่างไรไม่ใช่ไปให้เขาเลือกว่าจะตายวิธีไหน ใช่ไงคือผู้ป่วยอ่ะไม่ใช่ญาติคุณหมอไม่ใช่คุณพ่อคุณแม่คุณย่าคุณยายอะไรของคุณหมอคุณหมอเลยอาจจะไม่รู้สึกอะไรในคำพูดแต่จรรยาบรรณควรจะต้องมีนะเป็นหมอรักษาควรจะต้องมีจรรยาบรรณในการพูดกับผู้ป่วยกับญาติผู้ป่วยเนี่ยควรจะพูดอย่างไรอย่างน้อยควรจะมีมารยาทในการพูดไม่ใช่เรียนหมอมาแล้วก็ไม่รู้จักมารยาทอะไรเลยมันไม่ได้นะไม่ใช่คุณเป็นหมอแล้วคุณจะพูดอะไรกับใครก็ได้มันไม่ใช่ คนที่เขาไปหาเขาเป็นความสำคัญของลูกๆหลานๆนะย่านี่ก็เป็นร่มโพล่มไทรของทุกคนในครอบครัวนะไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่มีความสำคัญกันหมดเพราะเขาเป็นเครือญาติกันเขารักชีวิตทุกคนไม่มีใครอยากสูญเสีย ผมพูดอย่างนี้ละกันอย่างที่ผมบอกแหละเขาอาจจะไม่ใช่ญาติคุณหมอแต่ถ้าเขาเป็นญาติคุณหมอคุณหมออาจจะไม่ได้พูดอย่างนี้ก็ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมเคยบอกไปว่า ถ้าคุณจะรักษาใครสักคนจะดูแลใครสักคนจะช่วยเหลือใครสักคนคุณช่วยนึกเถอะว่าเขาเป็นญาติคุณแล้วคุณจะทำได้ดีเลยทีเดียวนะมันจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเลยก็อยากฝากไว้หน่อยไม่ใช่คุณคิดว่าคุณเป็นหมออยู่โรงพยาบาลรัฐบาลจะทำยังไงกับคนไข้ก็ได้จะพูดยังไงก็ได้ไม่ใช่คุณหมอไม่ใช่แค่คุณหมออย่างเดียวนะพยาบาลด้วยเจ้าหน้าที่ทุกคนเลยเพราะว่าคุณบริการเขาเนี่ยคุณก็ต้องบริการด้วยใจนะช่วยเหลือคนเป็นสิ่งที่ดีผมบอกว่าอย่างนี้นะฝากไว้แล้วกันท่านผู้ชมนะฮะไม่อยากให้มันเกิดขึ้นเรื่องแบบนี้เลยสงสารความรู้สึกของคนป่วยด้วยแล้วก็ญาติด้วยเพราะฉะนั้นหมอแบบนี้ต้องพัฒนาตัวเองนะฮะไม่ใช่เรื่องของวิชาการในการรักษาอย่างเดียวมารยาทและก็จรรยาบรรณสำคัญฮะขอบคุณครับ